ก่อนฟอกเราก็ใส่เชื่อมพันธะแกนผมนะคะ ให้เส้นผมแข็งแรงนะคะ ให้เส้นผมแข็งแรง เพราะว่าปลายผมเคยผ่านการฟอกมาก่อนนะคะ นี่เราฟอกสีผมนะคะ
จุดเปลี่ยนประเทศ
ฟอกสีผมควิกบอลสตาร์ลิสนะคะ ควิกบอลสตาร์ลิส
นี่มันเป็นการทรยศเลยนะ
ควิกบอลนะคะ ควิกบอล
คุยกับตัวแม่ทั้งสองกันต่อ
สวยๆ
สนิทสนมเนี่ยตอนนี้ทุกคนเห็นว่าเป็น
อือฮึ
อยากรู้เลยอ่ะ เห็นแม่ฮายครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง ก็จริงๆอ่ะคือศรัทธาน้องเหมือนนะเพราะว่าเราเป็นคนชอบเต้นมาก
นี่สีผมสวยๆนะคะ ซูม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  นะคะ นี่สีสวยๆ ซูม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  เลิศจริงๆ สีผมสวยๆนะคะ สีโปรอาร์ติสนะคะ เลิศจริงๆ สีผมสวยๆนะคะ สีโปรอาร์ติสเลิศ เลิศมาก นี่สวยๆ สีสวยๆ สีสวยๆ สีสวยๆนะคะ สีผมสวยๆ เลิศมาก นี่เราหันให้ดูนะคะ หันให้ดู เลิศจริงๆ สีผม เลิศมาก อืม สุดยอด